แสตมป์ อภิวัฒน์ผนึกกำลังทีมเมทบิดยามาฮ่า อาร์ วัน พังอาจโพเดียมรุ่นใหญ่นำเพลงชาติไทยกระหึ่มสนามช้าง ประเดิมฤดูกาลบิดเอเชีย เป็นการประเดิมฤดูกาลแข่งขันศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ทวีปเอเชียได้อย่างสวยงามสำหรับนักบิดไทยที่ลงดวลความเร็วในรายการ Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบสอง สนามแรกหลังจากเว้นวรรคไปถึง สอง ปีจากพิษของโควิด สิบเก้า โดยไฮไลท์นั้นอยู่ที่รุ่นเอเชียซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ซึ่งมีดาวบิดชื่อดังจากหลากหลายประเทศลงชิงชัย และเป็นเจ้าของหมายเลข ยี่สิบสี่ แสตมป์ อภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์จากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมที่ผนึกกำลังกับคู่หู ตีอนุภาพสามูล หมายเลข ห้าศูนย์ศูนย์ สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด บิดรถคู่ใจฝ่าด่านพระกาฬ คว้าแชมป์ใน race ที่ สอง มาครองได้อย่างสนุกและตื่นเต้น พร้อมนำเพลงชาติไทยกระหึ่มสนามช้าง International Circuit สร้างความประทับใจให้กับแฟนมอเตอร์สปอร์ตที่หลั่งไหลเข้ามาเชียร์กันอย่างคับคั่งท่ามกลางมาตรการทางสาธารณสุขอันเข้มข้น ทางด้านของอนุภาพสามูลนั้นคว้าโพเดียมอันดับที่ สอง ใน race แรก และอันดับ สาม ใน race ที่ สอง ส่งผลให้ Yamaha Thailand Racing Team นั้นมีคะแนนขึ้นนำบนตารางแชมเปี้ยนชิพประเภททีมอีกด้วย ส่วนในรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี ชิปนครินทร์อธิรัตน์พัวพัฒน์นักบิดไทยจาก Honda Racing Thailand ก็สามารถคว้าโพเดียมอันดับที่ สอง มาครองได้เช่นกัน สำหรับการแข่งขันสนามถัดไปของศึก Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบสอง จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ที่สนามเซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซีย แฟนความเร็วสามารถติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันสนามต่อไปได้ที่เพจ Asia Road Racing Championship และช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ ก็วันนี้เป็นเกมที่สนุกครับตั้งแต่รอบแรกออกไปเลยครับ ก็พยายามที่จะเกาะกลุ่มหน้าไปให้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 ได้เร็วที่สุดครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดี แล้วก็มีผิดพลาดช่วงกลางเกมนิดนึงครับที่แบบหลุดออกไปจากโค้งท้าย เนื่องจากเกียร์ไม่เข้าด้วยครับแล้วก็พยายามที่จะควบคุมสติตัวเองแล้วก็พยายามไล่กลุ่มหน้าให้ได้ครับก็เหลือสองรอบสุดท้ายก็พยายามอ่านเกมคู่แข่ง เอ่อให้ให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งครับ ก็ได้เอ่อได้ปลดล็อกตัวเองด้วยครับผมสำหรับปีนี้ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างมันเหมือนกันครับ แล้วก็นักแข่งเก่งๆค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นนักแข่งญี่ปุ่น นักแข่งมาเลเซียนะครับ แล้วก็นักแข่งทางยุโรปที่เข้ามาด้วย ก็ถือว่าปีนี้เป็นเกมที่สนุกครับ แล้วก็เป็นความท้าทายของผมด้วย ที่จะได้พัฒนาตัวเองได้ได้เอ่อพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้ได้เร็วกว่านี้ครับ
ครับสำหรับผมก็วันนี้อยากขอบคุณแฟนๆชาวไทยครับที่ร่วมเป็นกำลังใจ เราสองคนก็ได้เอาธงชาติไทยขึ้นไปบนโพเดียมนะครับ ในส่วนของเกมก็ถือว่าสนุกครับ ตื่นเต้นตลอดเวลาในตั้งแต่ช่วงการ qualify แล้วด้วย แล้วก็เมื่อวานมาวันนี้ ถือว่าเราทำงานกันอย่างหนักครับ แล้ววันนี้เราก็ประสบความสำเร็จก็ยินดีกับพี่แสตมป์ด้วยครับ ที่คว้า winner podium ได้ แล้วก็เราสองคนเองก็จะทำผลงานอย่างนี้ให้ดีต่อต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจแรงบันดาลใจให้กับนักแข่งรุ่นหลัง แล้วก็เป็น แรงแรงแรงใจอีกอีกแรงหนึ่งที่ พี่ๆทำงานกันเหน็ดเหนื่อยแล้วก็จะได้หายเหนื่อยกับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าจากเมื่อวานผมรู้สึกว่าเสียดายมากครับที่ เรา เราก็เหมือนจะได้ที่หนึ่งแล้ว แต่ผมก็ผิดพลาด ที่ปิดลายน้อยไปหน่อย ก็ทำให้เขาเสียบเข้ามาแล้วผมจะตัดลายข้างหลัง แต่เหมือนกริปหน้ามันไม่เกาะครับ ก็พลาดไป <laughs> แบบคาดไม่ถึงเลยว่า จะล้ม แล้ววันนี้ก็เปลี่ยน mindset ใหม่ พยายามไม่ไม่ต้องตั้งเป้าว่าจะที่หนึ่งเสมอไปครับ ขอให้อยู่ใน limit ของตัวเอง ติดโพเดียมผมก็ดีใจแล้วครับ แล้วก็จะไปปรับปรุง ศึกษา ศึกษาคู่แข่งหรือไปพัฒนาตัวเอง แล้วจะสู้สนามหน้าให้ได้ครับ จะ เอาที่หนึ่งให้ได้ครับ คิดว่าต้องมีสักวันหนึ่งครับ ความมั่นใจ ตอนนี้ก็เหมือนมั่นใจขึ้นมา ระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ คู่แข่งก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ ปีนี้ มีทั้ง แอนดี้แล้วก็เฮลมี่จากมาเล หลายๆคนเลยครับ เขาขี่ pace ใกล้เคียงกัน เราประมาทไม่ได้ ผมว่าอยู่ที่การวางแผนและสมาธิครับ จะพยายามไม่ให้พลาดล้ม แล้วก็ค่อยๆเก็บแต้มไปครับ ก็ขอฝากให้กำลังใจผมด้วยครับ ฝากให้กำลังใจเยอะๆครับ ถ้าผมมีกำลังใจผมก็จะ มีกำลังใจซ้อม แล้วก็ ผมจะ นำแชมป์มาให้คนไทยครับ